โดยท่านผู้ใหญ่
มาถึงแล้วครับผม
ภูไทยท่านก็จัดเตรียมไว้ให้แล้ว
บ้านถนนน้อยครับ
อ่านะครับตอนนี้รถก็มาแล้วนะครับนะขอทางเด้อ รถช้างน่าจะเดินทางมาด้วยเมก้านะครับสองหกล้อสิบล้อ อ่านะครับไปที่ทางทิศตะวันออก นะครับนะ รถช้างนะครับนะมาจากตะโพตะกลางบ่ เรียกนา
ครับเดินทางมาถึงแล้ว
ไปเลยครับทางทิศตะวันออก นะครับได้ก็เจ้าภาพได้เตรียมสถานที่ไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ ดูแลด้วยนะครับเพราะว่ารถ
วันนี้มาสองเชือกนะครับวันนี้
ไอ้รถ แม้จะยุบานดอ
อ่าพลายงามนะครับกับ
ใช้เสียงหน่อยใช้เสียงหน่อย
สีดอ บารมี
เมฆ ใช้เสียงหน่อย บาทกระโตคางอีเกิดบัดเนาะ ท่านเจ้าภาพก็เตรียมสถานที่ออยก็มีอันใดจะโนออยบัด กระดอกละ เตรียม
ตอนนี้คณะกลองยาวก็ สแตนบายรอแล้วครับ
ธรรมดาพี่น้อง พ่อพี่น้องก็เดินทางมา เยี่ยมเยี่ยม เพื่อจะเป็น มีเป็นการบุญ สามสิบ จิตใจบริสุทธิ์ นะ ใน ปีผ่านมา ผ่านมา สามสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนาะชาวบ้านที่สุดยอดเลยทีเดียวนะครับเนาะ เป็นพ่อพระบาท ที่สุดยอดเลยทีเดียวนะ กำลังพยาซอยอะไรที่สุดยอดเลย
อ่านี่คือเครื่องไหว้ประกำช้างนะครับที่เจ้าภาพได้เตรียมมาให้ทาง ทีมงานช้างนะครับตอนนี้ก็ทำพิธีไหว้ประกำนะครับผม พร้อมกับ ญาติพี่น้องนะครับท่านเจ้าภาพครับนี่นะครับ อ่า นี่ครับผม บรรยากาศในงานนะครับ เดี๋ยวจะได้เวลาแห่แล้วนะครับตอนนี้ เนาะคุณแม่เจ้าภาพป่ะนี่ อ่า บอ อ่าคุณแม่เจ้าภาพมา เข้า เป็นจังไดครับมีความรู้สึกจังไดมื้อนี้บวชลูกบวชหลานเนาะ
มีความสุขมากจ้ะดีใจ
ตื้นตันใจเนาะ ครับขอได้ขอให้ มีอานิสงส์ผลบุญมากๆเนาะให้มีบารมีนะครับวันนี้อ่านาคได้จะได้ขึ้นช้างกลางร่มเป็นพญาเนาะอ่าสาธุบุญด้วยครับ ครับผม อ่าคุณยายเนาะ โอ้นาคบ่อ่านาคพี่นาคนี่พี่นาคนะครับนี่
แต่งงาน
อ่ากำลังจะแต่งตัวครับ เดี๋ยวก็จะได้กราบลาคุณบิดามารดาขึ้นช้างนะครับผม อ่า อ่าก็ขอบคุณอ่าพี่อาจเนาะ
ครับผมครับ
ครับได้ติดต่อช้างมานะครับผม เราก็ยินดีให้บริการนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ผมลูกพ่อเหมา
ครับอ่านี่นะครับสายพ่อเมาเนาะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ อ่าเดี๋ยวเส้นประกำอีกรอบนึงนะครับ ก็ จะไป ใส่เสลียงครับใส่แยงช้างแล้วครับผม
ญาติญาติ
ครับญาติพี่น้องครับอ่า
มหาสารคาม
โอ้ อำเภอยังครับ
อำเภอบรบือ
บลบือวะโอ้บลบือบลบือ นี่สิไปอยู่หน้าเชือกนี่ วันที่สิบห้านี่ ครับผม อ่า โอเคครับไปประกำต่อนะครับผม สาธุบุญครับ อ่าสองหนุ่ม สองหนุ่มเดินทาง เดินทางมาถึง <laughs> อ่าสองหนุ่มเดินทางมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ อ่าจะลงรถแล้วนะครับ นี่แต่ว่าเขียนลายยังไม่เสร็จนะครับก็ต่อเติมให้เจ้าภาพก่อนนิดนึงนะครับผม อ่าเจ้าภาพใจเย็นๆเด้อ อ่า ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่า บารมีจะลงรถแล้วครับ
ร้อยแปดสิบนะครับเนาะช้างมีสองเชือก
อ่าวันนี้ที่บ้านถนนน้อยนะครับผม ตำบลหินลาดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม วันนี้มาสองเชือกนะครับ มาบารมี กับพลายงามนะครับผม รู้สึกว่าน้องนี่จะอยากลงรถแล้วนะครับ
บาทไอ้นี่บาทไม่ได้เลยบาท เฮ้ยยังไม่ได้เลยบาท
อ่าอยากลงรถแล้วครับจะแต่งตัวแล้วตอนนี้พระเอกน้อย
เจ๊ตักดาลือนี่กับบานตาตุ้มก็กับบานบาท
โมลีบองอยู่มาเลย นี่
จะนอนต้องคุยตบไปหน่อยนี่
ตี
แม่นบ่
บาดเวีย
บาทบาทบาท เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
อ่าลงมาลูกลงมาเร็วคอย คอยเฮ้าเฮ้า เฮ้า คอยคอยเตี้ยตอนนี้ คอยคอย เออเบยู หันมาหันมาคอย เอาหันหน้ามาโชว์หน่อยเออ อ้าว
ใส่มุนบาทเลยมุนใส่กะกันที่โอ้ยฟิล์ม
อ่ามาถ่ายรูปกันเร็วมาถ่ายรูปเออสวัสดีครับ มาถ่ายรูปกันถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
หนึ่งสองตั้งแต่หันนะ
เออ
บอกเลยเข้าได้ไหม
โอ้ไม่เป็นไรน้องพี่ใจดีไปจับได้เลยจับขอจับหน่อย
อ่า
เดี๋ยวพี่ก็ได้ขอ
น่ารักเนาะ
รอครับรอ สวัสดีครับก่อนเร็ว
รู้เรื่องนะพ่อเนาะ
เออ
ถ้ามีน้ำมันอาจจะพ่น
ไปเลยก็บอก เขา
ไม่ได้สูบภาษามาหรอก
ไปใส่เย็นนะครับเออตอนนี้เราขอบคุณท่านเจ้าภาพยกข้าว อ่าสำหรับกับข้าวมาให้พี่น้องควานช้างครับผม อ่า เพลงใหญ่ยังไม่เสร็จเลยอีกนิดนึง
อ่ะโอเคครับเสร็จแล้ว พระเอกจะลงจากรถแล้ว อ่ะ
เอาสวัสดีครับสวย
สวัสดีครับสวยแล้ว
ครับเร็ว
ครับผม
อ่าตอนนี้นาคขึ้นหลังช้างแล้วนะครับผม พร้อมแห่แล้วนะครับ อ่า อนุโมทนาบุญนะครับ อ่าพลายงามเป่า
เออ เออกันไรประตุบวนโอย
อ่า
เนาะ เออสางสองเชือก นะครับเนาะ บานบ่อปี ตะโพตะกลางจังหวัดสุรินทร์ ก็ ซื้อหนึ่งแถมสอง เนาะ ขอบคุณบรรดาพี่น้องขอบคุณชุดลงยาว เออก็จะเราก็จะได้เริ่มขบวน เออท่าน แล้วอาจารย์ อ่า เอ่อ
ตอนนี้ก็จะได้เวลาแห่แล้วนะครับ
ก็ ก็ลองสะสมเอาตังเลยครับเนาะเออ ว่ายังไงชุดกลองยาวนะก็เตรียมพร้อม ช้างสองเชือกก็พร้อมที่จะ ร่วมแห่นะ รอบหมู่บ้าน ระยะเวลาไม่เกินสิบกว่ากิโล ว่าอย่างนั้นไป เออโต เออก็เราสอกันตูกี่พอเฮ้ย
น้องเต๋จับข้างหน้าได้ไหมลูกจับข้างหน้าก็ได้พี่ฝากน้องด้วยนะครับ
ได้ได้ครับได้ครับ ตอนนี้กำลังจัดขบวนนะครับขบวนแห่นาคนะครับผม ที่บ้าน ถนนน้อยนะครับ ตำบลหินลาดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นำโดยช้างสองเชือกจากซุ้มศรีทัพไทยนะครับ พลายงาม ศรีดอบารมีนะครับ วันนี้ปะทะรถแห่กลองยาวประยุกต์นะครับผมคณะเพชรแก่นขาม ตอนนี้ก็จะเริ่มบรรเลงแล้วนะครับผม
อ่ากินอ้อยหวานๆเออ เจ๊
ครับวันนี้ ก็แห่นาคนะครับผม อ่า เจ้าบารมีนะครับกับพี่พลายงามนะครับวันนี้แห่นาคที่บ้าน อ่าถนนน้อยนะครับ ตำบลหิน ลาดครับผม อำเภอบ้านกรวดนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมตอนนี้ก็รอ รอทาง อ่า คณะกลองยาวนะครับ ตอนนี้ก็แห่ระยะทางก็ ก็ไกลพอสมควรนะครับผม กลองยาวเดินไม่ทันช้างนะครับ ก็จะแห่เข้าบ้านแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ด้วยช้างสองเชือกนะครับพลายงาม กับ เจ้าบารมีครับผม ครับ โอ้ยตามหาช้างครับผม ถอดเสลียงถอดแยงแล้วไม่รู้หายไปไหน แอบหนีไปเต้นอยู่ที่ไหนไม่รู้ครับ พี่กับน้องนี่
สวยงามเหลือเกิน
ได้ยินเสียงเพลงแล้วแอบหนีไปเต้นครับผม ตามไปดูนะครับอยู่ที่ไหนไม่รู้นี่
คงจะหวานน่าดูเลยนะ
โอ้อยู่นี่นี่เองครับ
ตอนนี้เริ่มอ่านกินมะม่วงข้างทางแล้ว
เลิกกับฉันไปก็ไม่เป็นไรแต่เจอคนดีก็ดีใจไปเจอคนที่สวยแล้วก็ช่วยไม่ได้เอาคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปแต่ต้องนอนระบมคืนคง
โอ้พลายงามอยู่นี่แล้วบารมีอยู่ไหนครับ
ดวงใจ มาเฮ้ยเฮ้ย อยู่กับฉันไม่เคยทำให้เสียใจไม่เคยเจ้าชู้แต่ไม่เคยนอกใจพี่มันจนแต่คงรักไม่ได้แต่ก็มีปัญญาจะทำให้เธอสบายเขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอร์แล้วเธอต้องยืนดูแดดกันแปดมุมเปิดกับฉันไปก็ไม่เป็นไรแต่เจอคนดีก็ดีใจแต่เจอคนสวยก็ช่วยไม่ได้เอาคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปแต่ต้องนอนระบมคืนคง ดวงใจ หนุ่มหล่อสาวสวยมาก
โอ้ยบารมีแอบมาอยู่นี่ครับ
เราดูเอาว่าเขานั้นเจ้าชู้คิดว่าเธอนั้นคงจะรู้คงไม่เอาเขามาเคียงคู่แต่สุดท้ายเธอเปิดประตูประตูหัวใจเข้ามานั่งนอนไล่ส่งความใสฉันออกไปก่อนจะบอกคนนี้ไม่ทิ้งเธอแน่นอนจะบอกเป็นของมีค่าของความรักที่มันจนทำนั้นไม่ได้พักเก็บเงินเพื่อเธอจะเห็นค่าความรักเธอไม่รอพี่เสียใจนะชอบฟังแลบพี่ชอบฟังลำโอ้แม่งามคำนี้ไปมีไหมพอได้เธอแล้วเขาเปิดแอร์แล้วก็ต้องยืนดูแดดกันแปดโมงเปิดจับฉันไปก็ไม่เป็นไรแต่เจอคนดีก็ดีใจแต่เจอคนสวยก็ช่วยไม่ได้เอาคนนั้นก็ทั่วเธอเกินไปแต่ต้องนอนระบมคืนคง ดวงใจ
ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับวันนี้
เธอไม่ใส่ใจฉันเลยไม่สน
ทีมงานช้างก็
เหมือนคนไม่มีหัวใจไม่เกี่ยวว่าเธอจะรวยหรือจน
จะเดินทางกลับแล้วนะครับ
เราก็คนเหมือนกันเลยเปิดประตูให้เขามานั่งนอนลองเปิดหัวใจเขาเข้ามาก่อนคิดว่าเขาคงไม่ทิ้งฉันแน่นอนมันอาจจะดีก็เมื่อครั้งก่อน แต่สุดท้ายฉันต้องนอนจมกองน้ำตาก็ดูไม่ออกว่าเขานั้นเจ้าชู้คิดว่าเธอนั้นคงจะรู้คงไม่เอาเขามาเคียงคู่แต่สุดท้ายฉันกลายเป็นชู้มาหลอกให้ฉันนั้นเปิดประตูประตูหัวใจเข้ามานั่งนอนไล่ส่งความใจฉันออกไปก่อนพอได้ฉันแล้วเขาเปิดแอร์แม่เธอต้องยืนดูแดดกันแปดมองเปิดกับฉันไปก็ไม่เป็นไรแต่เจอคนดีก็ได้ใจแต่เจอคนสวยก็ช่วยไม่ได้เอาคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปแต่นอนระบมคืนคง
ให้บริการนะครับ นี่เป็นการให้บริการหลังการขายนะครับผม
ดวงใจ
ดูแลเต็มที่ครับมีประกัน
ส่วนส่วนให้เจ้าของ
รับประกันนะครับผม
ดาวกันต่อครับ
เป็นการบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมมากครับซุ้มศรีทัพไทย
เออในเด้อในเด้อ
โอ้
เชิญเชิญ
ขอขอถ่ายกับดารา
มันตรงมันตรงมันเจ็บระบงระทงหรือไทยมันอ่อนระทวยใจฟังใจเมื่อผู้สาวห้องที่เขาเรือนหอ
อ้าว
เครื่องไปในงานมันดังสถานสันหลังข้างเงินอ่อนไอสะทุกโอบสะเทือนถึงนิ่งเสียสาวแท้แท้ดันน้อง
เสียจิเสียจิเขาจะทำอะไรครับ
เขาคงสีกันเขาคงสียอมเป็นบอกอ่อนว่าอย่าแต่ที่เหตุกันโลดเพราะบ่อยากผิดพลาดในบาดใจ ให้สุขในสันวันเอาคุณแอลเสด็จสาไปได้ขึ้นสวรรค์สันได้เอื้อนอายในเดือนยามเธอมีเหตุขึ้นหอดอายในเดือน
โอ้โห
ยามเธอกอดกันกับเขา
มาอีกแล้วครับ ผู้สาวบอระบือด้วยนี่
ให้คิดหอดบ้านเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล้ว เอิ้นอายในเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา
ถ่ายบอถ่ายบอจะถ่ายให้
เอิ้นเสืออายเบาๆในเด้
ถ่ายกับผู้บ่าวบอจะถ่ายให้
อยามเธอมี
ถ่ายกับผู้บ่าวไหมจะถ่ายให้
เจ้าบ่าวเงินหนาหน้าตาก็ล้อบ้านหลังก็มันใจน้องมันแค่บางบางคือขึ้นเขาป่วยมันก็เลยแกว่ง
เอากล้องมาวะ
เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ่าวผู้เขามาแต่ง
เอากล้องมา แล้วจะถ่ายไหมล่ะ
เมื่อแรกนี้ลาเขาสิไปจากต้องการแสดงกินตับเจ้าจนสอดแจ้งกินแล้วจังแม่นแสลงใจ
อ้าวคุณแม่ถือไว้ให้ยัง
แห้งอย่าลืมให้ได้ได้ขึ้นสวรรค์รำได้เอิ้นอายในเด้อยามเธอมีแหงขึ้นหอดอาย
ถือเงินไว้เห็นยังให้สร้างไหม เอ๊ะไม่สร้างเออ
ยามเธอกอดกันกับเขา
ครับ
ไอ้แห่งคิดหอดบ้านเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล้ว
อ้าวทีมทีมวัยรุ่นนะครับเขาบริการบริการให้ลอดท้องช้างนะครับ ทีมงานวัยรุ่นครับผม อ้าวบวิชาแน่นอนบวิชานะไง อ้าวมีความสุขความเจริญ อ่าโอเค
ถ่ายน้ำผู้เบา
ฮะ ไปถ่ายวะเดี๋ยวถ่าย
เขาอยู่ทางนู้นไงเขาอยู่ทางนู้น
อ๋อ เอาจะถือกระดาษนี่อ่ะ อ่ะไปถ่ายเขาเข้าหน่อยเอาถ่ายด้วยกันเอา เอา กดไลค์นะครับกดไลค์หน่อย ควาน <laughs> ใกล้ใกล้เลยควานใกล้เลยครับ เออ อ้าวเดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้นะครับอ่า กลับบ้านก่อนนะครับขอบคุณมากครับผม ครับโชคดีครับอ่า อ่า ครับผม ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับ อ้าว กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านก่อนเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม อ้าวครับผม ครับ ตอนนี้ช้างขึ้นรถแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางกลับแล้วครับผมน้องต่อย
ครับผม
อ่า
ไปบ้าน
ครับ
รอที่สอง รอที่สอง
กลับบ้านแล้วครับผมขอบคุณมากครับ ครับผม
ไม่เกี่ยว